สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ พี่พิมพ์ก็จะพาเพื่อนๆมา เสียบลูกชิ้นหมูนะคะ วันนี้ได้ลูกชิ้นหมูมา4 โล เดี๋ยวเรามาเสียบขายกัน ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูแบบอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ ลูกชิ้นหมูเจ๊เอนะ วันนี้ได้มา 2 4 6 8 8ถุงนะคะ ได้มา8ถุงนะคะเพื่อนๆ ถุงหนึ่งก็ตก35 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเสียบ ไม้กันนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์คิดทุนกำไรออกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ หอม ไม้พี่พิมพ์ก็จะใช้ไม้9เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เสียบลูกชิ้นขายกันค่ะ งานประจำของพี่พิมพ์ ลูกชิ้นหมูยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ ทำเป็นย่างก็อร่อยนะ ทำเป็นลูกชิ้นย่าง เสียบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่พิมพ์จะมานับทุนหักทุนหักกำไรออกให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะได้กำไรกี่บาท 4 กิโลค่ะเพื่อนๆ ไม้9ไม้8ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ลูกใหญ่มาเลยลูกแบบ เวลาเรากินเต็มปากเต็มคำดี ลูกใหญ่ มันจะมีลูกชิ้นหมูลูกเล็กด้วยนะเพื่อนๆ ลูกเล็กพี่พิมพ์ว่ามันดูไม่สวยมันเล็กไป แต่ถ้าทำไม้ละ5 บาท ก็ใช้ลูกเล็กได้นะคะ เมื่อวานพายุแรงมากเลยค่ะ พัดผาถังพี่พิมพ์ไปไกลมาก น่ากลัวเมื่อวานอะพายุ พริกไทยเขาบดไม่ละเอียดนะ เห็นพริกไทยเม็ดดำๆเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม ลูกชิ้นหมูพริกไทยหรือเปล่า แต่ว่าอร่อยเด็ดดี ถุงละ35 บาท พี่พิมพ์ก็ว่าไม่แพงนะ ครึ่งโล35 บาท โลนึงก็70 บาทเนาะ โลละ70เวลาเสียบโดนมือบ่อยมากเลย เสียบไปเสียบมาเสียบมือตัวเอง ต้องระวังด้วยนะคะ เสียบโดนมือแล้วมันเจ็บ เลือดไหลเลย เสียบไปเรื่อยๆค่ะ เสียบจนหมดนะคะ แล้วเรามาดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ หักทุนออกแล้ว ลูกชิ้นที่พี่พิมพ์เสียบแต่ละวันนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยนะ ดีหน่อยเราอยู่ในแหล่งที่แบบว่า ใกล้ตลาดแล้วของถูก เอ้ยนะเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โดน บางที่นะ เลือดไหลแล้วมั้งเนี่ย แรงเลยอ่ะ บางที่อ่ะ ไม่มีแบบร้านลูกชิ้นนะ ต้องมาซื้อไกลมากเลยกว่าจะนั่งรถมาอีกค่ารถก็เยอะ โอ้ยจิ้มมือเจ็บมากเลยเพื่อน เจ็บมากเลยทุกคน พี่พิมพ์โดน จิ้มมือแล้ว บางทีเผลอไม่ได้เลยนะ เผลอแล้วมัน จิ้มเราเลยอ่ะ กลิ่นเขาจะหอมพริกไทยออกมา วันนี้ก็ดูเหมือนฝนจะตกอีกแล้วค่ะ มืดตื้อๆเลยข้างนอก นี่นะ บางทีเวลาเราไม่อยากเสียบทีละลูกเราก็ใส่ไปเลย3ลูกเงี้ย ไวดี 3-4 ลูกเลย เรียงเป็นแถวเลย อย่างนี้ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ของแพงนะเพื่อนๆ พวกลูกชิ้น น่ะแพงมากเลย ต่อไปนี้5 บาทคงจะไม่มีละมั้ง หล่นไปไหนแล้วคะ ถาดเล็กไป เวลาเจอลูกค้าแบบซื้อเยอะๆ โอ้ย ดีใจมาก บางทีเจ้าหนึ่งซื้อ200ก็มีนะคะ แล้วแต่เรา ฟุก เราก็ทำโปรโมชั่นก็ได้นะทุกคน อย่างซื้อ 10 แถม 1 อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการดึงดูดลูกค้าเราเหมือนกันนะ พอดีเลยเหรอคะ ไม่เศษเลย ไหนดู หาดูก่อนเผื่อเศษ นี่ไง เศษหลายลูกอยู่ โอเค เสียบให้หมดเลยจ้า ได้อีก2ไม้10 บาท 10 บาทเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าเป็นงานที่เราชอบเราจะมีความสุข กับเขานะ เวลาเราทำอะไรเราก็จะมีความสุข มันก็จะดูไม่ฝืนตัวเองมาก นี่ค่ะ เสียบเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะมานับทุนกำไรออกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูเลยว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มานับกันเลยนะคะ ต้นทุน 280 บาทนะคะเพื่อนๆ ครึ่งโลจะตก 35 บาท แต่พี่พิมพ์เอามา 4 โลนะ 280 บาท อันนี้ พี่พิมพ์จะขายไม้ละ 10 บาทนะคะ มาดูกัน 5 50 อันนี้100 150 200 260 270 280อันนี้เป็นต้นทุนนะคะที่พี่พิมพ์ซื้อมานะคะ280 บาทนะคะ อันนี้ที่เหลือก็จะเป็นกำไรนะคะเพื่อนๆอันนี้4โลนะ กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวพี่พิมพ์นับออก หมูอันนี้อร่อยมาก ลูกค้าติด คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่พิมพ์มานับกำไรให้ดูนะคะ50 101 150 200 250 300 350 บาทเพื่อนๆยังไม่ได้หักค่าไม้นะ ค่าไม้ค่าทอดก็เอาถัวๆกันก็ได้อยู่ ทั้งหมดกำไรได้350นะคะ เดี๋ยวกำไรนี้เราไปหักค่าไม้หักค่าทอด หักค่าถุงหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆไปหักเอานะคะแต่ วันนี้พี่พิมพ์คิด กำไรแล้วก็ต้นทุนออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กำไรก็จะเยอะอยู่และเราก็ไม่ได้ขายแค่ลูกชิ้นหมูนะคะ เราขายหลายอย่างนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมันก็ได้อยู่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้อยู่นะคะถ้าเราไปขายที่ที่แบบมีตลาดหรือว่าคนพลุ่นพล่านเยอะๆอย่างเงี้ยคนเยอะๆจะขายดีมาก นะคะ กำไร350นะคะหักต้นทุนออก280กำไรก็เท่าตัวนะคะครึ่งต่อครึ่งนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์ลาเพื่อนๆไป ขายของก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย